สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุขุมสนครับวันนี้พ่อยังว่ามีครับก็ได้หอยลอยเมียครับกินเข่าวครับกินเข่าวกินเข่าว
คือเก่าคือเดิม
ครับกินเข่าวครับวันนี้มีเสนอเมนูหนึ่งปลาของหวานโอ้ของหวานครับหวานเอาตะวัดเถอะวะ
แม่น
ปิ้งหมูครับปิ้งหมู หนึ่งพักครับ
ปิ้งลิ้นหมูบ่
ฮะ
ปิ้งลิ้นบ่
ลิ้นหมูครับ
อืม
อืม นี่คือสมน้องผือ
บ่
สมฮอละเศร้าบาท ซื้อครับซื้อ เฮ็ดเองบ่เป็นเด้
อืมซื้อให้เหลือลูกชายกินแต่เมื่อคืนแล้ว
ซื้อ อืม
นึ่งปลาสะโดเดะนี่
หึ
นึ่งปลาสะโดเดะ
ได้มาใส่พัสดุ
อ้าว ก็สิซื้อแหล้วเนาะ
เนาะ มันไปตื้อเอา มันไปซื้อปลาสดุมา
เอามาเลี้ยงมันก็บ่อยู่ ตาย
อบรมครับพี่น้องไว้ให้บ่ได้ เจ้าตำเองบ่นี่
บ่แม่ตำ
บ่
เฮ็ดแนวกินเองจักเทื่อนะ
หืม
มันสิเฮ็ดแนวกินเองจักเทื่อเว้ย
อันหมันนะครับพี่น้องครับ
มาอิหยัง
ขายงัวเลย
โอ้ บ่มีดอก เว้าไป
แล้วมันได้กับบ้าน
บ่มี
แล้วมันไหนเราจะไปหลังฟังเนี่ย
บ่ได้ บ่ได้บ่มี ฮ้วยไส
มีหางงอเลยสามสิบสาม อีลัมปีอีลัมปีเลยสี่สิบแปด
เว้าไปแล้วเว้าไปแล้ว เว้าไปแล้ว
โอ้งั้นเจ็ดหมื่นตัวนี่
เว้าไปแล้วเว้าไปแล้ว
ฮะ งั้นแปดหมื่นตัวนี่แม่
เว้าไปแล้ว
อืม
ไผสิไปซื้อปานนั้น
เอาได้ครับ
บ่ได้ขายหยังวะ
หืม
บ่ได้ขาย
สรุปแล้วขายหรือบ่ขายอย่างนี้
บ่ขาย
เนี่ย
ขายเฮ็ดหยัง
อืมคือว่า ข้าวปลาไหลคือว่า
ปานสิมาขอเอาเว้ย
ฮะ
ปานสิมาขอเอาเนาะ
อืม
มาซื้อปานมาขอเว้ย
สังท่องเนี่ย
ทางพรสิขายอยู่สี่สิบ
ให้ดอกต้องหา
ฮึ ถ้าหาได้เราฟอยหางมัน
<laughs> ผู้สาวเนี่ยขายบ่เรื่องเลยเขาว่าเอาเงินขึ้นมาเขาว่าบ่เรื่องเลย
บ่เคยได้ซื้อจักเทื่อ
ฮะ
บ่เคยได้ซื้อ
เขาว่าเขาว่าจากในห้องมาเลยซื้อขายเขาบ่เรื่องเลย
ว่าพ่อใหญ่ ว่าพ่อใหญ่อูมามิสิไปเสียเงินสามแสนเว้ย
เนาะ หืม เขาว่าจังใดคือได้ขายงัว
เสียเงินสามแสนเลี้ยงเจ้าตลอดชีวิตบ่แม่น
คือว่าคือได้ขายงัวอยู่ควากก็ยัง
อ้าว เลี้ยงวัวบ่ซื้อบ่ขายบ่หายก็ตกสร้างแล้วเนาะ
เนาะ
ช่างเว้าไผสิไปเลี้ยง
ว้า
บ่เห็นบ่เขาว่า สสยังว่าอยู่ เขามาให้คันว่าขายเลาว่างัวใหญ่ขึ้นมานำคุมื้อเลาว่า มันได้งามปานใดเลาว่า เห็นบ่นำปีจะกินมาผ่าครับพี่น้องอย่าไปเสียดายครับมันเขามาให้หลายนะ เคยได้ขายบ่ลูกงัวตัวละสี่ห้าหมื่นเจ้า
ขาย
บ่เห็นได้ขายจักเทื่อพ่อใหญ่อูมามิ
โอ้ ปีเรียนหนังสือน่ะแม่น่ะแสนหนึ่งเรียนขายน่ะ แม่เดียวเลย
ไม่ใช่
มึงฮะ
ว่าไผเดี๋ยวนี้
ว่าควายนี่นะปีไปเรียนหนังสือ มันบัดย้อนข่อยอยู่ขวาง
เอ้า
<laughs> กลับมาปืนไม่ได้
มันเบิดจั่งใด แต่งเมียก็เป็น แต่งเมียก็สามแสนพี่น้องให้เขาใช้ตลอดชีวิตพู้นว่ะ เกินไปแล้ว
โอ้ย ขายงูหวานมีเหตุผลนี่พี่น้องครับต้องมีเหตุผลหลังงูก็ได้ขายอืม
อย่าไปแต่ง
นี่หางูงูคู่บุญบารมีก็ได้ขายมัน
ไว้ไม่จง
อืม
แต่งว่าสู้สันทวาไม่ตีแท้ๆจับมือกันแท้ๆยังไม่สิจงเว้ยไม่ได้จงไหน เงินทองกินกันความสัมพันธ์ยังอยู่เลย
นี่เขาไล่ขึ้นช่วงของเขาแล้ว
ธรรมดา ไผเอาความยากมาใส่เจ้าของเนาะ
อืมย่ายสำบายถึงออกใบตามไปงัวบ้าน สองตัวหนึ่ง <laughs> ก็
สิบ่ได้ออกเพราะโตสิฝันเบิด สิซื้อแบ้มาเลี้ยง คอก <coughs> สิเฮ็ดชั้นสองขึ้นไป <laughs> สิเลี้ยงแบ้พี่น้อง ยังขายง่าย
เป็นแต่บักโดเขาไปขั้นตายเด้แบ่น่ะ
แม่นตัวมามาหาอันตัวละหมื่นห้าสองหมื่นสิสิบอกบ่มีตัวละหมื่นห้ามีแต่ตัวละสี่พันเดียวนะสิ สิเลี้ยงแบ้ขายครับพี่น้อง มักถือแท้ มากก็มีแต่ว่าแพงเนาะ
นั่งหอยบอก
สิขายตัวละสามพันสี่พันเท่านั้นบัดนี้มันคือมักถูก
หืม ผมมาเข้าเขาเลยสี่พันมาเขาว่า อืม เอาแบ่นี่สิ
สิบอก
สี่พันบอก
<laughs> สิบอกไปจูงเอาแบ่ในคอก <laughs>
หอยทางเดินหอยเหี่ยวบอก ครีมเลย
บ่บอก
โอ้
เขามีสังกัดของเขาเขาไม่ได้หากินทีมเดียวนะพี่น้อง
อืม เสียขาดจะก็เลยตีหลายเดียวเต็ม
มาจ่ายนะ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าเองเนาะ ฝากพี่น้องนะครับ ถึงว่างามขายรถ อย่าไปเสียดาย <coughs> เป็นหมอลำปีสกินมา เป็นบทเรียนให้เห็นแล้ว ขายหมื่นห้าเขาก็บ่ซื้อตุ่มเต็มโตนะ ไปเห็นตอนปัวมันเด้ หมอมาทางเอาเข็มละร้อยสองร้อยยา
เดี๋ยวรูปบ้าง เลี้ยงกับลูกเลี้ยงกับลูก
เออ คันมีทุนใจเย็นคือพ่อใหญ่อูมามิก็ไคอยู่ดอก
<laughs> เลี้ยงกับลูก
บ่เงินเพิ่นหลายครับพี่น้องเพิ่นก็เคยเลี้ยงเอาอยู่ดอก แต่เลี้ยงมาเถิกสามตัวแปดปีบ่ทันได้ขายก็เคยเลี้ยงแหล้วเนาะ
เออใส่เกียนเนาะเจอใส่เกียนขี้เนาะ
แต่ว่าผมนี่คือสิบ่ดอก ทางงัวขุนนี่คือสิบ่รุ่งเบิ่งทรงแล้ว
เป็นหยัง
บ่มีรถไปเอากากมันคือเขา เลี้ยงวัวขุนนี่มันต้องมีมันหมักยีสต์ให้มันกิน ประหยัดต้นทุน เพราะว่าเราบ่มีเวลาไปหาหญ้า
กินแกบเดี๋ยวพ่อเนี่ยเลี้ยงกินแกบบ่เห็นบ่ <laughs> แล้วบอกเด้อันกินกินบ่ร้านบ่างัวเลี้ยงมันกินแกบบ่ง่วนเห็นบ่ <laughs> เป็นไหน
จักหน่อยก็แค้นตายก็สิได้ยินข่าวดอก
ฮะ
<laughs>
<laughs> เลี้ยงมันกินแกบบ่ง่วนนี่ว่าครั้งจากว่าวันนี้เห็นว่านะเห็นบ่เป็นไดละบาดสูตรใหม่อะหรืออยากให้กินแกบเลยบาด
งัวกินแกลบเดี๋ยวก็แค้นตาย
<laughs> อ่า อืม บ่แค้น
มันสิไปกินหยังมันบ่มีแนวกินเนาะ
บ่แค้น
คันบ่กินก็ ก็สิกินหยังมันก็ได้
แกบนี่หดน้ำ อี เอ็ม หดกากน้ำตาลนะคุณก็สูตรเพิ่น
เจ้าคือบ่เลี้ยงซั้น
หืม
เจ้าคือบ่เลี้ยงกินแกลบ
โอ้ยมันจอยตาย
<laughs>
<laughs> อืม
สูตรไผสูตรมันครับพี่น้อง ลางคนก็เฮ็ดน้ำหมักราดฟาง ราดเฟืองให้วัวกิน อ้วนคือกัน เอาข้าวมาต้ม ผสมใส่
ครับจับครับก็หายได้เมียครับ ขายงัวบ้านเนี่ยต้องเสียเสียวให้เมียครับเงิน
โอ้ย
อืม
ฮึ บ่แม่นเพิ่นเดะ ผู้เลี้ยงแม่นพ่อ ผู้ขายเพิ่นแม่น อั่น ผู้เก็บเงินให้เมียหั้นหวะ เทวดาสนามเลาเว้าแหน่รู้บ่ เห็นอยู่บ่ส่งให้เบิ่ง
อืม มั่ว
อือ
บ่ได้เบิ่ง
ตั๋วอยู่ตั๋วกินมันบ่บาปเดะเลาว่ะตั้งใจตั๋วมันบ่บาป
อืม
บ่ได้เจตนาตั๋วเลาว่ะ
อืม
ไปบอกราคาจริงสิกินหยังเลาว่ะ ซื้อทุนขายทุนได้บุญแรงบ่เลาว่ะ
แต่ว่าเรารวยเนี่ย <laughs> แต่ว่าเรารวยเนี่ย
พอได้อยากพอได้กินเลาว่ะ
มาละไปเบิ่งเราแต่ว่าเรารวยแหละนะตัวตัวนั่นแหละพี่น้องมันแต่ว่าเรารวยไปเบิ่งเราโลดรวยโลดนะเราเนี่ยนะ ไปเบิ่งเราโลด
บ่รวยปานใด ซื้อรถปิกอัพก็เงินสดเนาะ
อืม
ควายงัวเต็มคอกเว้ยเข้าสนามแต่ละเทื่อ เทวดาสนามเนาะเขายังเอิ้นว่าฉายาเพิ่นเทวดาสนามเว้ย
อืม ไปอยากจะเหมือนพาไปหาเราอยู่อย่า
ไปที่สารคามไป
ไปอย่าจะไปเหมือนที่ไหนไป
บ่ไป บ่ไป
ฮะ
เจ็บแอวนั่งรถไปไกลบัดนี้
ไปอยู่วะ <laughs> อยากไปอ่ะ
บ่ บ้านหันวันพุธนั่นแหละ
เออ ใส่เทพดาสนามอย่างนี้มาท่านให้เจอบาดในหน้ามาท่านนี่ไปว่าจะพาไปหาเราไปอยู่ อืมหันหมูหันแบบ
เจอ เจอกันที่บ้านหันโลดแหละ
อืม ปากในหอยลอยเมียมันด้วยนะครับขายแล้วขายหัวอย่างนี้ครับ
มันเป็นสีสันตั่วพี่น้องไปบ่อนนี่ มันต้องมีเอกลักษณ์ของไผของมันตั่ว มันจั่งสิได้ขาย
อืม
คาแรกเตอร์ไผมันตั่วครับ
จูงหมดเทือกไปแม่นะย่อมบ่งวดบ่หัวเลย
โอ๊ย มันสิย้าน
ไปบ่ ไปลองที่ละจักอาทิตย์เดียว มันสิแคะหรือบ่แคะล่ะตัวลงนั่งแล้ว ส่วนเขาหอบบอลอยู่ของมัน
โอ๊ย ว่าบ่เป็นแหล้ว อุบัติเหตุเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เดะ
อาบน้ำสักสามสี่หมื่นด้วยกันคุณด้วยกัน
บ่ชนเจ้าของก็บุญหัวแล้ว
<laughs>
เอาไปทั้งแม่
เอาอาบน้ำสามสี่หมื่นกัน
เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกพู้นแหล้ว เป็นหยังเราทั้งแม่ทั้งลูกพู้นตั่ว
ผลยันนี่ห่วยมากเพราะจากจากที่
เอ้า ส่ำผู้สาวผู้บ่าวแหล้วเนาะ
อืม
ใหม่ใหม่เขาก็สิบ่ได้เฟือใส่กันแล้วเดะ ช่างเว้า
โอ้ยักษ์เดี๋ยว อ๋อ
แต่ไปหาแม่เฒ่าแม่เฒ่ายังด่าอยู่
โอ
อื้อบ่แม่นเพิ่นเดะเห็นบ่
้ อืมให้เอาข้างไหนเอาข้าวหรือไม่เอาข้างไหน
เขาต่อ เขาต่อค่าดองบ่เห็นบ่
อืม ไม่เอาข้างไหน
เขาว่าปู่มาบ่ บ่ต่อลงเลยว่าซั้นมีแต่ต่อขึ้นมักหลายลูกไผ่ผู้นี้เขาว่า
ไม่เอาข้างไหนไม่เอาข้างไหน
ยกตัวอย่าง
ว้า
หมายถึงว่าเจ้านั่น
อืม คือจังข้าวเสี้ยวสอยู่บ้านเนี่ยเห็นไปด้วยกันบ่อยๆนะรถคันสีเขียวๆเขาคือมาอยู่บ้านเนี่ย เนาะ
บ่มี
เปลี่ยนรถเก๋งใหม่ได้พี่น้อง จากคันสีขาวขึ้นคันสีเขียวตอนนี้ครับ
ฮ้วย
อืม
สีขาวมันบ่หมานเนาะ
เป็นคันสีเขียวครับพี่น้องครับ
เบิดเงินเป็นแสนแขนก็บ่ได้จับคือเขาว่า <laughs>
<laughs>
สิไปเป็นบ้าอยู่หั้นติ
อืม อืม
คนเลี้ยงแม่นเรา คนเอาแม่นเขาคือเขาว่า
เออเครียดหลาย
พี่คนนี้มีแต่ให้บ่แม่นเด้อ <laughs>
<laughs> อืม เขียนหลายบัดเนี่ย
เซาฟังเพลงไผ่พงศธรแล้ว
ฮะ
เซาฟังเพลงไผ่พงศธรแล้ว
อืม ว่าแนวใด
บ่โลดถ้าจะบ่ย้านบาปให้ไผ่พงศธรมันลำ
<laughs>
<coughs>
อืม ตัวโลดบ่
อืม
อืมเขาเต็มใจเห็นตัวครับ อา ของหวานสดของหวานพร้อมเด้อพี่น้องครับบางทีครับ
แม่น
ให้กับพระวัดป่าคนนี้น่ะซ้อมไว้เด้อเนี่ย
<chuckles>
<laughs> เอามีของหวานพร้อมเด้อพี่น้องครับเออ
ฮ้วย คันรวยนี่ไปแท้แหล้ว
อา
บวชแท้แหล้วคันรวย
ว่าเขาสึกหลายคนแล้วจะบอกเลยนะ
ว้าย
อืม
เขาเนาะ บ่แม่นเราเดะ ด้วยวัยและวุฒิภาวะยังเด็กอยู่ บ่เห็นบ่เขาว่าน่ะ
เป็นหยัง
สังคมก็ให้โอกาสเขา
โอ้
เพราะเขาเป็นวัยรุ่นอยู่
โอ้ย
เออ ส่ำเจ้าของนั่นแหละมันยังบ่มีเมียเดียวเนาะ ก่อนสิมามีเมียผู้นี้ก็ได้
อืม
ยังผิดศีลอยู่ซั้นน่ะ
ผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่นอยู่ผู้เดียวที่แต่ง
<laughs> ผู้เดียวนี่ล่ะ อืม
เมียผู้อยู่นำก็ไปปะเขา
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวว่าไปอีกแล้ว
เขาไปทำงานเขาไปทำงานทางอื่นแหน่ก็บ่ได้
บ่มี บ่มี
ห่างไว้สิได้
อืม ผู้เดียว
ผู้ ผู้สาวเพิ่นคันตัดผมสั้นเพิ่นปะเดะครับพี่น้อง เพิ่นเป็นจั่งใดครับเพิ่นมักผมยาวเพิ่นว่า
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว ผู้เดียว
เอาไว้ถ้ามัดใจเพิ่นว่า
อืม <laughs> มันมันตอก
<chuckles>
<laughs> อืมก็มันตอก
ตอกมัดก้านะผมมัดใจตั่ว
อืม
หลงมักหลายสาวผมยาวเนี่ย
อืม
ไคอยู่มักสาวฟังลำ
อืม
ฮ้วย มื้อนั้นเห็นเขาเต้ย อั่น เต้ยนางเอกหมอลำใส่กับผู้บ่าว อั่น นักดนตรีมื้อน่ะ
ผู้ใด
เห็นเขาแซวใส่กันว่าหมอ
อืม
หมอลำหมอลำ
ผู้ใด
เขาแซวใส่กัน
เบิ่งหมอลำพุ่นบ่ซุมื้อนี้เดี๋ยวนี้
บ่ หมายถึงเปิดผ่านผ่านไปเบิ่งเขาแซวใส่กัน
<laughs> เบิ่งหมอลำพุ่นบ่ซุมื้อนี้เดี๋ยวนี้
เปิดผ่านผ่านเขาแซวใส่กันกัน ฮ้วย มันแม่นความเขาว่าตั่วนี่ว่ะ
อิหยัง
นักดนตรีมันมักสิได้นางเอกหมอลำเดะว่ะ
โอ้
แม่นตั่ว หมอลำสิขึ้นมาก็ต้องผ่านสายตานักดนตรีซะก่อนเนาะ ฮ้วย แนมเช้าแนมแลงเบิ่งซั้นแหล้วเจ้า
อืมโอ้
ส่ำพ่อใหญ่อูมามินี่แหละ บ่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อเขาว่าพี่น้อง สมัยเพิ่นจีบผู้สาวใหม่ใหม่ครับ
เข้าตำราเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ย
ไปหา อั่น
จำอันเขาลมดีจังซี่ล่ะจังว่าได้ร้อยเมียน่ะพี่น้องเอ้ย
มีแต่เจ็บ <chuckles> มีแต่เจ็บแต่ปวด
อ่าเบิ่งให้ล่ะ อืม
มีแต่เจ็บแต่ปวดครับพี่น้อง
เขาลมจังซี่ล่ะจังว่าได้ลูกแล้วจังว่าได้ร้อยเมียน่ะ
ไปซื้อแต่ยาพาราสี่เม็ดบาทอยู่จั่งซั้นแต่กี้เขาว่า ไปแล้วว่าซั้น ยามมื้อเช้ามายามมื้อแลงมา
อืม ลูกพี่ไอดอลคือว่าไปขายหนอกล้วยคือเก่าแล้ว
อ้าว
ฮะ
บ่ได้ติดตาม
ฮะ
บ่ได้ติดตามข่าวเป็นจั่งใด แต่กี้ช่วงหนึ่งคือว่าเขาสิดึงกลับมา มามีงานแล้วคือหยังวะ
แต่กี่คือยังเว้ยตลอดอยู่หันยี่สิบสี่สันได้กี่
โอ้ย
อืมไอดอลไอดอลอยู่หัน
ก็คนมันรักเนาะ เราก็ยังว่า
อืม
ขอมาเท่าไรพี่ไม่เคยขัดตวง
<laughs> เขาต้องมาจากของเบิด
พี่โอนให้ตลอด
ว่าเจ้าของเพื่อน
บ่เคยเสียเงินให้ผู้สาวเว้าความซื่อโลด
หืม
บ่เคยเสียเงินให้ผู้สาว
ไปกินอะไรอย่างมันคือจมสัน
มื้อนั้นเป็นอุบัติเหตุ
<laughs>
เขาบ่ได้พกเงินไปก็เลยจำเป็นต้องจ่าย
เออสูตรนี้ป่ะ
แม่น
สูตรนี้
แม่น
อ่า
เป็นอุบัติเหตุ
เราความสู้ฟังครับพี่น้องครับอืม
คนหน้าตาบ่ดีเนาะ สิให้เมียเลี้ยงคือพ่อใหญ่อูมามิก็บ่แม่นแล้วเว้ย
อืม เอาละแซ่บครับของหวานสดเหมือนกันพี่น้อง
บ่สดก็บ่ว่า ยกถ้วยกินคือน้ำเต้า ไอ้ น้ำเต้าหู้ก็ได้ตั่ว
ผู้ปั๊มย่างสวยสดเลยนี่
โอ้ย แล้วแต่มันสิเฮ็ดไปดอก แต่ข้าวมันยังเอาไปกินอยู่มันบ่นอนพู้นเนาะ <laughs> ข้าวมันไก่ยังไปนอนกินในบ่นอน <laughs> เพราะกูเห็นแต่หนูทั้งหลังเลย <laughs> ลากเขาไปกินในผงว่ามันหนูเว้ย <laughs>
อ่ะบอกน้องฮอร์โมนก็ได้หอยลอยเมียครับพี่น้องครับบุญมีเมียหลายเพิ่นเขาล่มดีครับพี่น้องครับต้องต้องฟังเพิ่นนำแน่เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นหมาน
อย่าเว้าหลายเดะ บ่มี
เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นหมานครับพี่น้องครับหมานครับเพิ่นหมานขายงัวได้เงินหน่วยวันแปดหมื่นกว่าว่าบ้านนี่ครับ
บ่มี บ่ได้
อ่านับใส่ถุงนี่จักสิให้อีเมียจักบาทแหล้วอืมของงัวก็เฮ็ดไป <laughs> เลี้ยงแบะว่าซั่นบาทนี่สร้างวันสลาวัดของงัวก็ได้จังเมื่อสิไปรีวิวพี่น้องเบิ่งครับของงัวเพิ่นครับโอ้ยวันสลาวัดพี่น้องไม่นี่เบ้ยไม่ย่างเบิดสี่ต้นพี่น้องเออเลื่อยแล้วแกงเพิ่นเบิดอีหยังนี่
ยังแต่ปีก น้ำห้วยสิเอาไปมื้อใด
<laughs> อันว่าเสาสั่นก็บ่ยเอาไปห่วยเศร้ากว่าคนจังย่อขึ้นแต่ละต้นนี่
ฮ้วย สิบเอ็ดคนแหล้ว
<laughs> อ่ะบอกน้องผมมันก็ได้หอยลอยเมียครับเพิ่นร่ำรวยครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเพิ่นสิก็เขามาสู่กินก็ดีใจน้ำลายครับมื้อนี้ครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับติดตามครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องมีกับในหอยลอยเมียครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ